<coughs> สวัสดี
ฮัลโหลค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินหรือไม่
ได้ยินค่ะ
รับเงินแดงเท่าไหร่
พี่มีเท่าไหร่คะ
มี2.7 ล้าน
ฮะ
มี2.7 ล้าน สนใจเท่าไหร่ ได้ยินหรือไม่
เรทเท่าไหร่คะ
สะดวกเรทเท่าไหร่
18ไปไหมคะ
ไหว
บักจอร์จอย่าทำยายเลยโอ้เวลเยียเยียอาอาอาโอ้มายก็อด
เอา
เจอกันที่ไหน
โอ้เยียอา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 ขอแรงแรงแรงอีกจอร์จอาอาอา
130,000ค่ะเจอกันที่เบลบนค่ะ
เอาเยอะไหม
เสร็จละ
130,000ค่ะ
พอพอไหม โทษครับพี่ชาย
ครับ
วางไว้ตรงนี้ ฮัลโหลเธอ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคุกกี้ครับ
โอ้ย ให้ทำนายการเออ the cookie I'm the cookie เธอเคยฟังไหมเธอเอาเธอฮัลโหล อ๋อสัตว์ เธอ เคยฟังเพลงเนี้ยโอ้มาเลยคุกกี้ให้คุกกี้ทำนายการโอ้ยกับเบบี้ เคยฟังเพลงนี้ไหมครับ เพลงคุกกี้ครับคุกกี้ให้ทำนายกันนะครับส่วนเธอทำนายไหม ขอสัมภาษณ์
ไม่ฟังครับ
เพลงร้องว่าไงครับ
ไม่เคยฟังครับ
คือเราพี่มา พี่จะพาเที่ยว คือชีวิตนี้ไม่มีสีสันเลยใช่ไหมชีวิตนี้ ยิ่งกว่าละครเลิกเบี่ยวและขึ้นรถพี่มา พี่จะพาไปสู่ โลกแห่งจินตนาการ เธอเป็นเพียงเธอเป็นไม้ก็รัก สงสารน้องก็ได้ไป รถพี่มา พี่ขึ้นไปกับน้องก็ได้ เฮ้ย เชียโดนน้องบิด น้องน้องแม่งกลัวกู <laughs> กูน่ากลัวตรงไหนโอ๊ตบอกกูมาสิ
ไม่เลยเพื่อน
สุดยอด
น้องเขาแค่โลกส่วนตัวสูงไปหน่อยนะ
อืม
จอร์จครึ่งไม้ยังพวก
ก็ขึ้นมาหมดยังเลยครับ น้องเป็นอินทรชิต สวัสดีชื่ออะไรกันเนาะอุ๊ยเอ้า แมงกลัวกวนหมด346971 <coughs> ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อันนี้เจอกันเท่าไหร่ครับสองสองนะครับ
อะไรนะครับ
อันนี้เดิมพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
มีเท่าไหร่บ้างครับแบบว่าจำนวนคนเท่าไหร่บ้างครับ
223344ครับ
อ่ะพี่จะเล่นแบบไหนครับ
ได้หมดเลยครับมีกี่คน
มี สี่สิบ45คนครับ
หึ
มี45คนครับแบ่งเป็นสายไงบ้างครับ
หมายถึงจะเล่นกี่คนครับ
เล่นทั้งหมด45คนเลยครับพี่ ลุมแบบว่าลุมได้ไหมครับลุมตะกรรมได้ไหมครับ
ปัญญา
แม่งกะไม่ให้กูสวนเลย กูก็โทรหามึงได้ทั้งวัน จนกว่ามึง พี่ครับอันนี้จริงจังพี่ ฮัลโหลครับอันนี้ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่าไงครับ
ว่าไงเฮียอะไรโง่ ฮะกูคุ้มกว่า <laughs> กูไม่เคยเสียเปรียบใคร อะไรนะ รับ AED 2,000
กำไรล้วนล้วน
เนื้อเน้นเน้น 847745ขับรถเฮียอะไรมึงไอ้สัสอุ๊ยไม่พี่ผมไม่ได้ว่าพี่นะผมว่าไอ้
เออ ฮัลโหลครับ
ครับผมว่าไงครับ
อันนี้ขายเอดีเหรอครับ
ขายตูด
โอ้ย
เอาปะ
ไม่เอาครับพี่ชาย
สายเกย์เลยมึงเอากูเปล่า
เอ้ยใจเย็นครับพี่ชาย
เอาเปล่าเอาเปล่าไม่ไหวแล้วของขาดเอาไหมเอาไหม
เออ ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่
เอาเปล่า เอาเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ยกูเชื่อแหละไอ้สัส ขายกล่องตี ตีอะไรอ่ะ271815ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ขายอะไรครับ
ขายกล่องตีครับ
อันนี้ผู้ชายผู้หญิงครับเนี่ย
กระเทยค่ะ
โหชอบเลยครับโห ซ้ำนาทีได้ไหมครับ อะไรครับโอ้โทษทีโทษทีครับอ้าวนึกว่าเป็นกระเทยครับโทษที
ไม่ ซื้อไหมซื้อไหมขายเนี่ย
ซื้ออะไรไม้นะครับไม่เอาครับไม้
ไม่ใช่กล่องตี
กล่องตี มีกี่กล่องครับ
มี10 อัน
10 อันเจอกันที่ไหนครับ
เบลล่าง
ผมอยู่กรุงเทพนะครับ กรุงเทพ
บ้าปะเนี่ยใครเนี่ยคนรู้จักปะเนี่ย
เอา เอาทำไมครับ
ใครอะทำไมปั่นจัง
เอาปั่นตรงไหนครับเนี่ยผมไม่ได้ปั่นเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
JodzT ครับ
จอจี้อ๋อ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ซื้อก็อย่ามาขวางหน้าร้านค่ะ
โหย ร้านไม่ได้ใหญ่โตเลยครับ ไม่ใช่ร้านนี้มาเนี่ยที่ป้าแก่ๆนั่งขายอยู่เนี่ยยันยานเนี่ยครับ <laughs> รับเพจ 70แล้วอะ <laughs> ไปหาเจ๊หาเจ๊อะไร เฮียมงเจ๊กูเป็นผัวเจ๊แห่มั้งไอ้เฮียเนี่ยแม่ให้กูไปหาแต่เจ๊อะไอ้เฮียมึงก็ไปหาไอ้ท่าน <laughs> แล้วกล่องตี302586 302586ไอ้เฮียให้กูไปซัดเจ๊อยู่ได้ไอ้เฮีย ไอ้เฮียกูไม่ใช่ผัวเจ๊กันนะเฮียเอ้ย ให้กูไปล่อเจ๊อย่างเดียวเลยสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห ไอ้แก่มึงชื่ออะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับ
โอ้โทษทีครับพี่เมื่อกี้ผมไม่ได้ว่าพี่นะครับไอ้เฮียคนข้างๆไอ้สัตว์ อ่ะพี่อันนี้พี่ขายอะไรครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ได้ยินเสียงผมไหมล่ะ
ครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
อันนี้พี่ขายเลยนะครับ
ผมรับกล่องครับผมไม่ได้ขาย
ผมชื่ออันนี้ครับอเวกนะครับ อันนี้ผมมีกล่องอยู่10
ครับ
กล่องพี่สนใจไหมครับ ฮัลโหล พี่ พี่มึงเงียบทำไมอะฮัลโหลพี่ได้ยินผมไหมเนี่ย ฮัลโหลพี่ พี่ครับ เฮ้ย ฮู้ ฮะ ไอโอ๊ตมึงได้ยินเสียงกูปะ
ได้ยินพวก
ไอ้เฮียนี่เมียตบปะวะฮัลโหล ไอสัตว์น็อกคาโทรศัพท์ไอ้เฮีย ไอ้เฮียบอกอย่าเล่นเกมเยอะไอสัตว์ไม่เชื่อกู124027ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้รับอะไรครับ
อ่ะ พี่โทรมา
อันนี้ ไม่ได้บอกว่ารับอย่างนั้นนะหมายถึงว่ารับอะไรขายครับ
รับอะไรขาย
ขายหรือว่ารับครับ
รับครับรับ
ใช่ครับรับอะไรนะครับ
รับกล่องพอรับแท็กรับบัตรเทรด
ผมมีแท็กคันหนึ่งครับ
ขายเท่าไหร่ครับลองคุยกัน
55M
โอ้ย
สนไหมไม่มันเป็นแท็กแบบ VIP ครับใช่
ฮะมันต่างกันยังไงครับ
มันวิ่งได้380เลยครับ แรงมาก
ใช่เหรอ
ใช่ก็คือแบบว่าจูนเจออะไรเรียบร้อยแล้วครับ
อืมมันมีจูนแล้วเหรอพี่
มีแล้วครับมีแล้วไม่มันเป็นเครื่องของอันนี้ครับมันเป็นเครื่อง ของทางอันนะครับ นายกใช่ครับ
เอามาจากไหนอะ แรงหนึ่งเหรอ
ปั๊มมาปั๊มมาปั๊มมา
เอ๊ะไม่น่าใช่แล้วพี่
พูดเออวันนี้พูดจริงปั๊มมาสนใจไหม
โอ้ยไว้ก่อนเลยครับพี่ไว้ก่อนเลย
เอาไหมน้อง
ไว้ก่อนเลยพี่ชาย
มึงจะบริษัท
เฮ้ยใจเย็นพี่
เฮียมึงเหรอมึงอะเนาะ
ใจเย็นนะพี่ขอโทษครับ
นี่ว่ากูดิว่ากูสัตว์
ครับพี่ว่าแล้วครับ
โอ้ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ ไว้ครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเมื่อกี้สายมันเข้าแล้วมันตัดอ่ะ
มึงเลิกแอคได้ละ ไอ้รถข้างล่างล่างครับครับผมไว้ครับ
ฮัลโหลครับ ครับมีกี่กล่องครับ
หมายถึงอะไรครับ
อ๋อรับขายของจีนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เห็นโทรมา
ขายกล่องทูบครับพี่ พี่โทรผิดแล้ว
เอ้า
กูบอกกูขายกล่องทูบมึงได้ยินกูไหม เฮียไม่ต้องโทรมาแล้วกูจะนอน
เออ
เข้าใจปะเนี่ย ไอ้เฮียแม่งว่ารีบแม่งรีบวางเลยไอ้สัตว์ ไปหาพื้นที่ร่มๆเล่นดีกว่าฮะ อืม โอ้ไม่ต้องเหงานะ
ไม่เหงาหรอก เราอยู่กับจอร์จอะเราก็หายเหงาแล้ว
262502 ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไง
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
อ้าวเห็นพี่โทรมา
เอาพี่โทรมามีอะไรครับเนี่ย
อ้าวพี่โทรมาหาผมเหรอ
เฮ้ยมึงอย่ากวนตีนมึงโทรหากูก่อนนะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์686151 <coughs> มาเสียงคุณทำไมเผื่อไม่ต้องหาเฟยเหรอ <laughs> สวัสดีสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
พี่โทรมามีอะไรครับ
ฮะ
ฮะ
ผมโทรไปเหรอ
ใช่ครับพี่โทรมาหาผมเนี่ย
ไม่ได้โทรนะ
ไม่โทรอะไรพี่โทรมาเนี่ย686151ป่ะใช่ใช่เบอร์พี่ป่ะ
ใช่เบอร์ผมแต่ว่าผมไม่ได้โทรนะ
เนี่ยพี่โทรมาหาผมนะพี่
อ๋อน่าจะกดผิดมั้งครับหรือว่าผมน่าจะโทรไปซื้อของหรือขายของสักอย่าง
มึงดูเบอร์มึงดีด้วยแม่งโทรมั่วแล้วมึงอะ เข้าใจเปล่า
สวัสดีครับ ที่นี่ไฟไหม้เปล่าครับ
มึงใครเนี่ย
พอดีได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ครับ
พอดี มึงหลุดไปที่ไหนเนี่ยกรมไหนเนี่ย
กรมนี่ครับกรมชิชุ หน่วยดับเพลิงประจำเมืองนี่ครับ
ไอสัตว์ไม่แต่โดเรมอนมันเนี่ยไอเฮียชิซุกะเนี่ย
พูดดีครับพูดเจ้าที่ดีนะครับคน
โหจะ โอ้โหไอเฮียนี่เจ้าหน้าที่อะเนี่ย
ใช่ครับ
โหไอสัตว์
ตอนนี้เจ้าที่มีปัญหาครับ
ไอ้เหี้ยกูตบเจ้าหน้าที่ทีได้ไอ้เหี้ย
เอ๊ครับใจเย็น
มึงใครเนี่ย
ตอนนี้เจ้าที่มีปัญหาครับ
ทำไมครับ
เจ้าที่เปิดเป่าไม่เป็น
เหี้ยเอ้ยทำมือเป็นรูป ตัวเอ็มฮะ ปกยับขาเธอเป็นรูปตัวเอ็ม
ไม่ได้ครับ
<laughs> ทำรูปตัว F2 ครับเจ้าที่
F2 ก็ไม่ได้ครับ
มึงเปลี่ยนปุ่มเลยไอ้เหี้ย <laughs> เอ้า <laughs> จัด
คุณทำร้ายเจ้าที่ครับ
มึงเหลือที่เดียวก็ไม่บอกกูเจ้าที่ไอ้เหี้ย สัตว์เลยกูมีกล่องชุบอยู่ ไม่บอกว่า สัตว์ ไอ้เหี้ย ตัวโลก
พอดีบ้านผมไฟไหม้อะครับ
ที่ไหนครับ
เอ่อไหม้ที่หัวไม้ขีดอะครับ
กูว่าแล้ว
ช่วยมาดับหน่อย
ซื้อของกูไม่ได้ของกูก็ไม่นะ
อ๋อรู้แล้วไหมหัวอะไร
หัวมนด้วยไอ้เหี้ย ไม่หยุดเลย เชื่อมที่ไอ้สัตว์ เนื้อ 958400 958400อันหนึ่งอย่าโทรหาพวกต่างด้าวกัน <laughs> ขอโทษครับเมื่อกี้ผมขำกับเพื่อนอยู่ครับฮัลโหลอะไรชื่ออะไรครับเนี่ย ฮัลโหล
ครับว่าไงครับ
โทรมามีอะไรครับ
เจ้าที่มา
<laughs> ไอสัตว์เจ้าที่ไปไหนอะดับเพลิงเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเจ้าที่อย่างรั่วเลยสัตว์ ไอคนเมื่อกี้มันเป็นเพื่อนผมมันเป็นเพื่อนผมเอง คนไอคนเมื่อกี้ที่วิ่งมาเป็นเพื่อนผมใช่ เพื่อนผมที่ รู้จักกันข้างนอกอะ ชื่อดุยชื่อดุย ชื่อดุย มันเข้ามาในเกมมันใช้นามว่าดุย เฮียกูจะรั่ว <coughs> ลงกี่โมง เดี๋ยวไม่แน่ใจเลยครับ กดผิดครับหมอ591577ใช่ใช่ใช่พี่แดงเปล่าใช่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 หน้าแดงนั่นแหละ แดงอะไรคือดุย951577หลุดหมดนะเพื่อนผมแต่ละคนรั่วๆงั้นแหละ ปั่นๆหมดอะ อะไรนะ <laughs> กูรั่วอะไรเฮียอยู่ดีมาได้ไงวะ <coughs> เฮ้ยเราไปหาแบบอันนี้หรอปะวะปะ